สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์จินตนานามบุญอีกแล้วกันแล้วนะคะ ก็วันนี้นักศึกษาก็มาเจอกับอาจารย์ในรายวิชาโปรแกรมตารางงานนั่นเองอ่า นักศึกษาตื่นเต้นกันหรือไม่มาพบกับอาจารย์นะคะ ก็วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องการสร้างแก้ไขและตกแต่งข้อมูลในโปรแกรม Excel แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามารู้กันก่อนว่าในหัวข้อที่อาจารย์จะสอนมีเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่า ในหัวข้อที่อาจารย์จะสอนในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้ออะไรบ้าง หนึ่ง การสร้างแก้ไขและตกแต่งข้อมูล สอง การเลือกเซลล์หรือกลุ่มเซลล์ สาม การปรับขนาดช่องของตาราง สี่ การคัดลอกและย้ายข้อมูล ห้า การจัดแถวคอลัมน์และก็เซลล์นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนว่าหลังจากที่นักศึกษา เรียนบทนี้เรียบร้อยแล้วนักศึกษาสามารถทำอะไรได้บ้างอ่า หนึ่ง นักศึกษาสามารถสร้างแก้ไขและตกแต่งข้อมูลในโปรแกรม Excel ได้ สอง สามารถเลือกเซลล์และกลุ่มเซลล์ได้ สาม สามารถปรับขนาดช่องตารางได้ สี่ สามารถคัดลอกและย้ายข้อมูลได้ ห้า สามารถจัดแถวคอลัมน์เซลล์ได้อ่า นักศึกษาเริ่มตื่นเต้นกันหรือยัง ถ้าตื่นเต้นแล้วเราไปดูหัวข้อแรกกันเลย วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องการสร้างแก้ไขและตกแต่งข้อมูล นักศึกษาพร้อมหรือยังคะ ถ้านักศึกษาพร้อมแล้วเปิดโปรแกรม Excel เรียนไปพร้อมๆกับอาจารย์ได้เลยนะคะ อาจารย์ก็เปิดหน้าโปรแกรม Excel ให้นักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นักศึกษาได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆของโปรแกรม Excel แล้วใช่ไหมคะว่าโปรแกรมหน้าโปรแกรม Excel มีอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนต่างๆที่เมนูมี เมนูย่อยอะไรบ้างเนาะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของการพิมพ์ข้อความเข้าไปใน Excel การตกแต่ง Excel การใส่สี การใส่สีข้อความ ใส่สีพื้นหลัง ใส่เส้นกรอบ แล้วก็การจัดวางต่างๆนั่นเอง การผสานเซลล์อ่านักศึกษาพร้อมหรือยัง เปิดโปรแกรมหรือยังเอ่ย ถ้าเปิดแล้วไปกันเลย อันดับแรก นักศึกษาให้นักศึกษาดูหน้าต่างนะคะว่าตอนนี้นักศึกษาหน้าต่างพร้อม เป็น เหมือนอาจารย์หรือยังนะคะ ถ้าเป็นแล้วก็ให้นักศึกษาเลือกไปที่คอลัมน์ A แถวที่หนึ่ง แล้วนักศึกษาลองพิมพ์ชื่อของตัวเองเข้าไปสิคะ เช่นอาจารย์ก็จะพิมพ์ชื่อของอาจารย์นะคะ นางสาว นางสาวจินตนา นามบุญ อ่ะ ทีนี้นักศึกษาเห็นไหมว่าเราพิมพ์แค่หนึ่งคอลัมน์ แต่ทำไมข้อความไปถึงสองคอลัมน์ แล้วเราจะขยายคอลัมน์ได้อย่างไร อ่า เราขยายได้ค่ะนักศึกษา ให้นักศึกษานำเมาส์ไปวางไว้ตรงเส้นระหว่างคอลัมน์ A และคอลัมน์ B นะคะ จากนั้นให้นักศึกษาทำการคลิกซ้ายค้างไว้แล้วลากไปฝั่งขวามือ อ่า จากนั้นเรียบร้อย ตอนนี้ชื่อของเราก็อยู่ในคอลัมน์ A เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ จากนั้นอาจารย์มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม หน้าต่างหรือข้อความของเรามีความรู้สึกว่าตัวอักษรยังไม่ถูกต้อง อาจารย์กำหนดให้นักศึกษาใช้ฟอนต์อังสนานิวขนาด สิบหก นักศึกษาจะเปลี่ยนฟอนต์ได้อย่างไร การเปลี่ยนฟอนต์มีสองกรณี กรณีแรกเปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดกับอีกกรณีที่สองคือเปลี่ยนฟอนต์ทีละคอลัมน์ นักศึกษาอยากรู้หรือยังว่าการเปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดเปลี่ยนอย่างไรอ่ะนักศึกษามาดูเลย ให้นักศึกษาคลิก ตรงฝั่งซ้ายมือบนด้านบนนะคะ ระหว่างคอลัมน์ A กับแถวที่หนึ่ง นักศึกษาจะมองเห็นเส้นสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ นักศึกษาคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นให้นักศึกษาไปที่เมนูหน้าแรกและเลือก ตรงริบบอนว่าฟอนต์นะคะ จากนั้นนักศึกษาให้มอง ตรงที่เป็นลูกศร ด้านล่างนะคะ ตรงฟอนต์อ่านักศึกษาคลิกลูกศรลงได้เลยค่ะ คลิก จากนั้นให้นักศึกษาเลือกอังสนานิวอ่าคลิก และขนาด สิบหก ตามที่อาจารย์กำหนดนะคะอ่าขนาด สิบหกอ่าตอนนี้ ตอนนี้ ทุกช่อง ทุกตาราง ทุกคอลัมน์ ตอนนี้ ของเราก็จะเป็น ฟอนต์อังสนานิวขนาด สิบหก ทั้งหมดเลย กรณีแรกคือเราเปลี่ยนทั้งหมด กรณีที่สองเราสามารถเปลี่ยนทีละคอลัมน์หรือทีละเซลล์ได้อะเราต้องการอยากจะเปลี่ยนแค่เซลล์ชื่อที่เราพิมพ์เมื่อกี้ก็ได้ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายที่เซลล์ที่เราเขียนหนึ่งครั้ง จากนั้นให้นักศึกษาไปเปลี่ยนฟอนต์เป็นอังสนานิว นะคะ และก็เปลี่ยนฟอนต์ขนาดฟอนต์ขนาด สิบหก นั่นเองนะคะ เพียงเท่านี้นักศึกษาก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้แล้วนะคะ ต่อไป ตอนนี้ชื่อของอาจารย์อาจจะไม่เหมือนกับนักศึกษา ซึ่งชื่อของอาจารย์ก็จะเป็น นางสาวจินตนานามบุญ แต่สีเป็นสีน้ำเงิน แต่ทำไมของนักศึกษาเป็นสีดำนะและทำไมของอาจารย์ถึงมีขีดเส้นใต้ แต่ของนักศึกษาไม่มีขีดเส้นใต้ ดังนั้นมาดูวิธีการแก้ปัญหาของอาจารย์ อาจารย์ก็จะทำการเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับนักศึกษา อาจารย์ก็จะทำการเปลี่ยน เอาขีดเส้นใต้ออก อาจารย์ก็คลิกที่ตัว U และขีดเส้นใต้ออกนะคะ อันนี้คือ ขีดเส้นใต้อ่ะเราคลิกหนึ่งครั้ง อ่าเห็นไหมขีดเส้นใต้ก็ออกเรียบร้อย ต่อไปอาจารย์จะเปลี่ยนสีชื่อ ให้นักศึกษาไปที่เมนูหน้าแรกและฟอนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่ตัว A อ่าตัว A ที่มีสีสีแดงอยู่นะคะ ให้นักศึกษาคลิกตรงลูกศรลงหนึ่งครั้ง จากนั้นเปลี่ยนไปที่คำว่าอัตโนมัติหรือสีดำนั่นเองนะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีฟอนต์ได้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ของอาจารย์ก็จะเหมือนนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะต่อไปอาจารย์จะมาสอนในเรื่องของการผสานเซลล์ การผสานเซลล์ไม่ยากค่ะนักศึกษาเราสามารถทำได้นะคะ ก็เพียงแค่นักศึกษาต้องการอยากจะผสานเซลล์ในคอลัมน์ไหนหรือแถวไหนให้นักศึกษาทำการคลุมดำวิธีการคลุมดำคลุมดำอย่างไร ให้นักศึกษาคลิกไปที่เซลล์ B จากนั้นคลิกซ้ายหนึ่งครั้งค้างไว้แล้วลากไปที่คอลัมน์ D เราจะคลิกแค่แถวที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราต้องการผสานเซลล์ในคอลัมน์ B ถึง D แถวที่หนึ่งนะคะ เราต้องการอยากจะผสานเซลล์เท่านี้ เราก็ไปที่หน้าแรกเมนูหน้าแรก จากนั้นไปที่การจัดแนว และเลือกคำว่าผสานและจัดกึ่งกลางอ่าคลิกหนึ่งครั้งค่ะ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บอ่าตอนนี้เราได้ทำการผสานเซลล์แล้ว ถ้านักศึกษาไม่รู้ว่าการผสานเซลล์เราจะดูได้อย่างไร ให้นักศึกษาดูนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราผสานเซลล์เรียบร้อยแล้ว เส้นของคอลัมน์จะหายไป จะกลายเป็นเส้นสีขาวหรือพื้นหลังสีขาวนั่นเองนะคะอ่าอาจารย์ก็จะทำการพิมพ์ชื่ออาจารย์อีกหนึ่งครั้ง นักศึกษาสามารถพิมพ์ชื่อของตัวเองได้เลยนะคะ กด enter นี่คือการผสานเซลล์นะคะ ทันไหม ไม่ทันนักศึกษาสามารถรีรันดูคลิปย้อนหลังได้นะคะอ่าอันนี้คือการผสานเซลล์ ส่วนต่อไปอาจารย์จะมาสอนนักศึกษาในเรื่องของการคัดลอกอ่าการคัดลอกข้อความเพื่อที่จะนำข้อความบางตัวบางบางข้อความที่อยู่อีกหนึ่งเซลล์ไปอีกหนึ่งเซลล์ได้อย่างไรอ่านักศึกษาอย่า ปิดเสียง ให้นักศึกษาตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ยากเลยอ่าทำอย่างไรอ่ะให้นักศึกษาคลิกไปที่ชื่อของนักศึกษาที่คอลัมน์ A จากนั้นให้นักศึกษา กดแป้นพิมพ์ตรง Control ค้างไว้ และกดคอนเอ่อกดตัว C อ่าตัวอักษร C นะคะหนึ่งครั้งปึ๊บ จากนั้น ตรงคอลัมน์จะขึ้นเส้นปะอ่าถ้าขึ้นเส้นปะแบบนี้ นั่นหมายความว่าตอนนี้นักศึกษากำลังคัดลอกอยู่นะคะ จากนั้นนักศึกษาต้องการอยากจะวาง วางอย่างไรอ่ะอาจารย์ต้องการอยากให้นักศึกษาไปที่คอลัมน์ A แถวที่ห้าอ่าให้นักศึกษาคลิกที่คอลัมน์ A แถวที่ห้า หนึ่งครั้ง จากนั้นกด Control ค้างไว้และตัวอักษร V อ่าเราทำการคัดลอกเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ชื่ออาจารย์ก็จะมี สาม จุดอ่าก็จุดคอลัมน์ A แถวที่ หนึ่ง และก็คอลัมน์ B C D แถวที่ หนึ่ง ที่อาจารย์ประสานเซลล์ไว้ แล้วก็คอลัมน์ A แถวที่ ห้า ที่อาจารย์ได้คัดลอกไว้อ่าอันนี้คือวิธีการคัดลอกนั่นเองนะคะ ต่อไป การลบ การลบข้อความบนเซลล์ลบได้อย่างไร ให้นักศึกษาคลิกไปที่คอลัมน์ A แถวที่ ห้า แล้วกด delete ตรงแป้นพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่คือการลบนะคะ รีรันอีกรอบนึง ให้นักศึกษาเลือกข้อความที่นักศึกษาต้องการอยากจะลบ เช่น ไปที่คอลัมน์ A อ่าไปที่คอลัมน์ A และ แถวที่ ห้า ที่อาจารย์ต้องการอยากจะลบแล้วกดที่แป้นพิมพ์หนึ่งครั้ง ข้อความก็จะหายไป อันนี้คือการลบนะคะ เมื่อกี้เป็นการคัดลอก ตอนนี้เป็นการลบข้อความ อ่า ง่ายไหมคะ อาจารย์บอกแล้วว่าง่ายมาก การใช้ Excel ง่ายมากๆเลยค่ะ อ่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนสีข้อความ อ่า การเปลี่ยนสีข้อความจะมีสีทั้งหมด สอง รูปแบบก็คือ สีพื้นหลังกับสีข้อความอ่า สีพื้นหลังคือสีอะไร สีพื้นลูก สีพื้นกดตรงไหนให้กดที่ถังสีตรงเมนูหน้าแรกตรงถังสีอ่า ให้นักศึกษาเลือกสีได้เลย อันนี้คือการใส่สีพื้นหลัง ถ้านักศึกษาต้องการอยากจะเปลี่ยนสีตัวอักษรไปที่ตัว A แล้วเลือกสีได้เลย แบบนี้นะคะ อาจารย์ก็จะเปลี่ยน ตรงที่อาจารย์ผสานเซลล์เช่นกัน เปลี่ยนสีต่างสีได้เลยนะคะ อาจารย์ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ดูสวยไหมคะ ถ้ายังไม่ดูสวยอ่า ก็เราใส่เส้นขอบได้ การใส่เส้นขอบใส่อย่างไร ให้นักศึกษาคุมดำสิ่ง หรือเซลล์ที่นักศึกษาต้องการอยากจะใส่เส้นขอบอ่าใส่อย่างไรอ่านักศึกษาคุมดำเรียบร้อยแล้วให้ไปที่เส้นขอบค่ะ อ่าเส้นขอบล่างนะคะ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกลูกศรลง จากนั้นเลือกได้เลยว่านักศึกษาต้องการอยากจะใส่เส้นขอบในรูปแบบไหน ซึ่งเส้นขอบมีให้เลือกหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นเส้นขอบล่าง ขอบบน ขอบซ้าย ขอบขวา หรือเราจะไม่ใส่ก็ได้ ก็คือไม่มีเส้นขอบเลย หรือนักศึกษาจะใส่เส้นขอบทั้งหมดก็ได้ หรือจะใส่แค่ข้างนอกตัวหนาตัวบาง ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกได้ตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะเลือกคำว่าเส้นขอบทั้งหมดนั่นเอง ทีนี้เส้นขอบสามารถเปลี่ยนสีได้หรือไม่ได้ค่ะ ให้นักศึกษาคุมดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูเส้นขอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกลูกศรลงให้ไปที่คำว่าสีเส้นอ่าให้นักศึกษาเลือกสีก่อน อาจารย์ก็จะเลือกสี เอ่อเอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน จะได้มองเห็นชัดๆ อ้าว เราเลือกสีแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนสีล่ะคะอาจารย์ ให้เราเลือกสีเรียบร้อยแล้วให้เราคุมดำใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือของอาจารย์ก็จะเป็นดินสอให้อาจารย์สามารถ Copy ได้เลย เออ วางได้เลยจ้า นี่อาจารย์ก็วางเลยค่ะ อ่า เรียบร้อย อันนี้คือการใส่สีเส้นนะคะ ต่อไป พอเราใส่สีเส้นเรียบร้อยแล้ว เราต้องการอยากจะ เอาเปลี่ยนเมาส์ให้นักศึกษาไปที่ลูกศรลงเหมือนเดิมตรงเส้นขอบนะคะ แล้วก็ไปที่ว่าเส้นขอบคลิกออกนะคะ จากนั้นเมาส์เราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ คือ ขั้นตอนที่หนึ่งถ้านักศึกษาต้องการอยากจะพิมพ์ข้อความให้นักศึกษาพิมพ์ข้อความก็คือให้คลิกไปที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่นักศึกษาต้องการอยากจะพิมพ์ จากนั้นพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะ สอง ถ้านักศึกษาต้องการอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ ซึ่งมีสองกรณีในการเปลี่ยนฟอนต์ถูกไหมคะ ให้นักศึกษาไปไปที่สามเหลี่ยมตรงระหว่างคอลัมน์ A กับคอลัมน์ที่เออกับแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ ให้นักศึกษาคลิกหนึ่งครั้งก็จะคลุมดำทั้งหมด จากนั้นนักศึกษาสามารถเปลี่ยนฟอนต์และเปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้เลย และคอลัมน์ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะ ต่อไปการผสานเซลล์ ถ้านักศึกษาต้องการอยากจะผสานเซลล์ในรูปแบบไหน นักศึกษาอยากจะผสานเซลล์ในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนักศึกษาเลือกเซลล์ได้เลยก็ทำการเลือกเซลล์แล้วก็คลิกไปที่ผสานเซลล์นะคะ จากนั้นนักศึกษาต้องการอยากจะใส่สีพื้นหลังใส่เส้นขอบก็ไปที่ถังสีในการเทสีพื้นหลังแล้วก็สีตัวอักษรก็คือตัว A ที่มีสีด้านล่างนะคะหรือที่ถ้าเราไม่มั่นใจเราสามารถใช้เมาส์คลิกหรือใช้เมาส์ชี้แล้วเขาก็จะบอกชื่อเมนูนะคะว่าสีฟอนต์ สีเติมนะคะแล้วก็ถ้าต้องการอยากจะใส่เส้นขอบก็ไปที่เส้นขอบนั่นเองนะคะทุกอย่างก็กดที่ลูกศรลงทั้งหมดเลยเนาะอ่ะต่อไป ต่อไปถ้านักศึกษาต้องการอยากจะได้ตัวหนาตัวบางนักศึกษาก็แค่คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการอยากจะปรับขนาดนะคะแล้วก็เลือกตัวหนาตัว B นะคะตัวเอียงและขีดเส้นใต้อ่าเห็นไหมก็จะเป็นตามที่อาจารย์ได้ระบุไว้นั่นเองนะคะอ่ะอาจารย์ก็จะคลิกออก นี่เลย นักศึกษามีความรู้สึกว่าเป็นอย่างไรบ้างคะยากไหมอาจารย์เชื่อว่านักศึกษาทุกคนทำได้ไม่ยากแน่นอนนะคะอ่าเราได้ทั้งหมดนี้แล้วต่อไปอาจารย์จะมาสอนในเรื่องการจัดรูปแบบ การจัดรูปแบบจัดได้อย่างไรอาอาจารย์ก็เตรียมข้อมูลมาให้ซึ่ง อาจารย์มีอีกชีตหนึ่งชีตนี้เป็นชีตข้อมูลพนักงานซึ่งเป็นข้อมูลที่อาจารย์ได้เตรียมไว้เพื่อจะทำการสอนนักศึกษานะคะอ่ะอาจารย์ก็จะคลิกไปที่ข้อมูลพนักงานอ่าและถ้าสมมติว่าเฮ้ยตกใจนะนักศึกษาตกใจว่าทำไมถึงมีหลายชีตได้จริงๆ Excel หนึ่งไฟล์สามารถมีหลายชีตหรือหลายหน้าได้การเพิ่มชีตนะคะให้นักศึกษาไปที่ด้านล่างและจะมีปุ่มสีเขียวด้านล่างบวกนะคะคลิกหนึ่งครั้งก็จะเพิ่มหน้าให้เป็นหน้าเปล่านะคะนักศึกษาก็สามารถพิมพ์ข้อความได้เลยและถ้านักศึกษาต้องการอยากจะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนชื่อชีตก็เปลี่ยนได้ให้ให้นักศึกษาดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะอ่า ชีต ที่ สองอ่ะอาจารย์ก็เปลี่ยนชื่อชีตเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เมื่อที่ไหลที่เราพิมพ์เรียบร้อยแล้วสามารถกด enter ได้เลยนะคะก็จะเปลี่ยนชื่อชีตให้ทันทีอ่ะเรามาดูข้อมูลของเราดีกว่าว่าวันนี้อาจารย์เตรียมข้อมูลอย่างไรในการสอนนักศึกษาอาจารย์ก็เตรียมข้อมูลของพนักงานซึ่งจะมีข้อมูลอะไรบ้างก็จะมีรหัสของพนักงานมีชื่อนามสกุลของพนักงานมีเพศตำแหน่งแผนกการศึกษาและเงินเดือนของพนักงานทุกๆคนอ่ะ ถ้า นักศึกษางงว่าข้อมูลนี้เอามาจากไหน อาจารย์ได้พรีเสกขึ้นมาเพื่อเป็นการสอนนักศึกษานั่นเองนะคะ ไม่ใช่ข้อมูลจริงนะ เป็นแค่ข้อมูลทดลองของการสอนเท่านั้นนะคะอ่ะต่อไป อาจารย์ก็มีข้อมูลอ่าข้อมูลนี้นักศึกษาสามารถพิมพ์ตามอาจารย์ได้เลยนะคะ โดยการกด stop ไว้ก่อนแล้วพิมพ์ข้อมูลอ่าข้อมูลตามอาจารย์นะคะ จากนั้นนักศึกษาสามารถตกแต่งได้เลย ซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาสอนตกแต่งตารางให้ดูสวยงาม ดูเลิศดูสวยนะคะทำได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง อ่าตอนนี้ข้อมูลของอาจารย์มีทั้งคอลัมน์ A คอลัมน์ B จนถึงคอลัมน์ H ใช่ไหมคะ จากนั้นข้อมูลพนักงานอ่าถ้าข้อมูลพนักงานจะวางไว้ที่คอลัมน์ A มันก็ดูไม่สวยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องวางกึ่งกลาง ถ้าวางกึ่งกลาง เราจะไปพิมพ์ที่คอลัมน์ D เท่านั้นก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องผสานเซลล์อาอาจารย์ก็จะคลุมดำตั้งแต่คอลัมน์ A จนถึงคอลัมน์ H จากนั้นก็ผสานเซลล์ให้เรียบร้อยอ่าเห็นไหม ข้อมูลพนักงานของอาจารย์ก็จะอยู่กึ่งกลางของตารางเรียบร้อยแล้ว จากนั้นอาจารย์ก็จะใส่ให้เขาตัวหนา แล้วก็ปรับขนาดของฟอนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างนี้อาจารย์ได้เปลี่ยนฟอนต์เป็นเอ่อเป็น ที เอช สารบัญ พี เอส เค ทีนี้อาจารย์ต้องการอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดเป็นอังสนานิวอ่าอาจารย์จะเปลี่ยนได้อย่างไร ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ระหว่างสามเหลี่ยมระหว่างคอลัมน์ A กับกับแถวที่หนึ่งนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเปลี่ยนฟอนต์ อ่ะแล้วก็ ปรับขนาด ซึ่งขนาดของตัวอักษรจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ข้อมูลพนักงานอาจารย์ให้เป็นขนาด สิบแปด แต่รหัสชื่อเพศตำแหน่งต่างๆนี้ หัวข้อนี้อาจารย์ต้องการอยากให้ขนาด สิบหก ตัวหนา แล้วก็ต้องการอยากจะเปลี่ยนสีฟอนต์ให้เป็นสีดำ จากนั้นข้อมูลต่างๆ อาจารย์ต้องการอยากให้ขนาด สิบหก อาจารย์ก็เปลี่ยนขนาด สิบหก ซึ่งก่อนจะเปลี่ยนอาจารย์คลุมดำก่อนนะคะ เราต้องคลุมดำก่อนเนาะ จากนั้นเปลี่ยนสีฟอนต์เป็นสีดำเช่นกัน อาอาจารย์ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไป อาจารย์ต้องการอยากจะใส่สี พื้นหลังตรงข้อมูลพนักงาน อาจารย์ก็ไปที่ถังสีหรือสีเติม จากนั้นอาจารย์ก็เลือกสี เป็นสีเหลือง อ่า เสร็จแล้ว อาจารย์มีความรู้สึกว่าชื่อนามสกุลมันไม่ได้อยู่คอลัมน์เดียวกัน ซึ่ง ชื่อนามสกุลอาจารย์อยู่คนละคอลัมน์ ชื่ออยู่คอลัมน์ B นามสกุลอยู่คอลัมน์ C แต่ชื่อนามสกุลตรงหัวข้ออาจารย์จะต้องวางกึ่งกลาง ดังนั้นอาจารย์จะต้องผสานเซลล์ก่อน อาจารย์ก็ผสานเซลล์ให้เรียบร้อย จากนั้นอาจารย์ก็คลุมดำตั้งแต่รหัสจนถึงเงินเดือน เพื่อเพื่อจะเปลี่ยนสีเช่นเดิมนะคะ อาจารย์ก็เปลี่ยนสีก่อน อ่า เสร็จเรียบร้อย จากนั้นตรงรหัสอาจารย์ก็จัดกึ่งกลาง อ่า จัดกึ่งกลางจัดได้อย่างไร ให้เราไปที่การจัดแนว แล้วก็จัดกึ่งกลางให้เรียบร้อยนะคะ จัดกึ่งกลางแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วอาจารย์ก็เปลี่ยนสีเพื่อให้ดูแตกต่าง อ่า อาจารย์ก็เปลี่ยนสีเรียบร้อย ชื่อนามสกุลอาจารย์จะให้วางชิดซ้ายทั้งหมดเลย อาจารย์ก็แค่เปลี่ยนสีพื้นหลังให้เรียบร้อยเท่านั้น เห็นไหม พอเรามีความรู้สึกว่า เราเปลี่ยนเราเทสีลงไป ชื่อนามสกุลมันเหมือนอยู่ในคอลัมน์เดียวกันเห็นไหมคะ ดังนั้นเส้นก็จะหายไป อ่า เสร็จแล้วเพศ อาจารย์ก็เปลี่ยนสี ซึ่งทุกๆตารางตั้งแต่เพศ ตำแหน่ง แผนก การศึกษาเงินเดือน อาจารย์ได้จัดกึ่งกลางทั้งหมดแล้ว นักศึกษาก็จัดกึ่งกลางให้เรียบร้อยนะคะ อ่า อาจารย์ก็เปลี่ยนสีตำแหน่ง เปลี่ยนสีพื้นหลังให้เรียบร้อย แผนก การศึกษา และเงินเดือน อาจารย์เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว พอเราเปลี่ยนสีแล้ว อาจารย์มีความรู้สึกว่าทำไมแต่ละบรรทัดมีความรู้สึกว่ามันมองไม่ชัดเจน ดังนั้นอาจารย์จะใส่เส้น อาอาจารย์จะใส่เส้นให้กับทุกๆช่องทุกๆเซลล์นะคะ ยกเว้นชื่อนามสกุล ระหว่างคอลัมน์ B กับ C อาจารย์จะไม่ใส่เส้น ดังนั้นเรามาดูกันเราจะตกแต่งได้อย่างไร ให้นักศึกษา อันดับแรกให้นักศึกษาใส่เส้นของหัวข้อก่อนให้เรียบร้อยนะคะ อาจารย์ก็จะใส่เส้น อาจารย์จะเลือกคำว่าเส้นขอบทั้งหมด เปลี่ยนสีก่อน อาจารย์ก็จะเปลี่ยนสี เอาเป็นสีน้ำเงินเข้ม เนาะ จากนั้นอาจารย์ก็เลือกเส้นขอบทั้งหมด อ่า เสร็จแล้วอาจารย์ก็เลือกตรงรหัส เส้นทั้งหมด และอาจารย์จะต้องไปที่เพศกับเงินเดือนก่อนนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกคำว่าเส้นขอบทั้งหมดเช่นเดิม ทำไมอาจารย์ถึงข้ามในของชื่อนามสกุลไป เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าระหว่างคอลัมน์ B กับ C อาจารย์จะไม่ใส่เส้น ดังนั้นอาจารย์จะใส่เส้นขอบเท่านั้น ดังนั้นทำอย่างไรให้นักศึกษา คลุมดำคอลัมน์ B กับ C จากนั้นให้ไปเลือกคำว่าเส้นขอบนอกอาอาจารย์ก็เลือกเส้นขอบนอก จากนั้น ก็เลือกเส้นขอบนอกทั้งหมดแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ สรุปสุดท้ายตอนนี้ตารางของอาจารย์ก็สวยงามอาอาจารย์ก็จะ ให้ดู ตารางข้อมูลพนักงานของอาจารย์ก็สวยงามตามฉบับของอาจารย์แล้ว มีการใส่สีใส่เส้นขอบ ตัวอักษรดูชัดเจน ขนาด สิบหก ตามมาตรฐาน นี่แหละค่ะ คือการจัดการสร้างและการแก้ไขและการตกแต่งของตาราง Excel ในขั้นพื้นฐานเบื้องต้น อาจารย์เชื่อว่านักศึกษาสามารถทำได้ แล้ว หลังจากที่นักศึกษาเรียนรู้นี้เรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถไปทำเป็นตารางของตารางเรียนได้ ตารางการใช้ชีวิตประจำวันของนักศึกษาก็ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถ ทำตารางเรียนเพื่อให้จากตารางเรียนธรรมดาปกติที่ไม่มีสีมีแต่ข้อความสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนเส้นเปลี่ยนทุกอย่างได้ปกตินะคะ และนักศึกษาจะมีความรู้สึกว่าตารางของเราดูสวยขึ้น วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะกับการสร้างการเรียนของการสร้างแก้ไขและตกแต่ง Excel อา อาจารย์เชื่อว่านักศึกษาเรียนรู้ในบทนี้เรียบร้อยแล้ว นักศึกษาสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจากการ ใส่สีพื้นหลัง การเปลี่ยนฟอนต์ การเปลี่ยนสีฟอนต์ การใส่เส้นขอบ การผสานเซลล์ หรือการลบการแก้ไขเซลล์ หรือการเพิ่มชีต ขั้นตอนสุดท้ายคือการบันทึก การบันทึก Excel นะคะ ให้นักศึกษาไปที่ไฟล์ จากนั้นให้เลือกคำว่าบันทึกเป็น เสร็จแล้วให้นักศึกษาเลือกที่นักศึกษาต้องการจะจะบันทึกไฟล์ไว้ตรงไหน อาจารย์ก็จะบันทึกไฟล์ไว้ Desktop อ่า อาจารย์ก็จะไปที่คำว่าเรียกดู และเลือกคำว่า Desktop และอาจารย์ก็จะพิมพ์เลขที่ตามด้วยชื่อและนามสกุลของนักศึกษาเสมอ เพื่อให้นักศึกษารู้สึกจำได้ว่าไฟล์นี้ ต้องส่ง อย่างไรบ้าง อ่า เราจะได้ไม่ต้องให้อาจารย์ผู้สอนรู้สึกว่า อืม ไฟล์นี้เป็นของใคร ชื่ออะไร นามสกุลอะไร แล้วเลขที่เท่าไหร่ อาจารย์จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวว่า ไฟล์นี้เป็นของใคร ดังนั้นทุกๆครั้งที่มีการเซฟไฟล์ให้นักศึกษาเขียนเลขที่ ตามด้วยชื่อ และนามสกุล แบบนี้นะคะ จากนั้นนักศึกษาก็สามารถกดบันทึกไฟล์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพียงเท่านี้ในการใช้ Excel เบื้องต้น เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกง่ายไหม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้อาจารย์ก็อยากให้นักศึกษานำ สิ่งที่นักศึกษาเรียนรู้และได้ทำส่งหรือนักศึกษาอาจจะส่งผ่าน Classroom หรืออาจจะส่งมาผ่าน Facebook อาจารย์ก็ได้เพื่อมาโชว์ผลงานกันบ้างนะคะ อาจารย์อยากจะชมว่านักศึกษาเรียนรู้ในบทนี้เรียบร้อยแล้ว นักศึกษาจะทำออกมาสวยเท่าของอาจารย์หรือเปล่า อ่าสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอบคุณนักศึกษามากๆเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำตามที่อาจารย์ได้สอนไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ